แต่ก็ดีเพราะว่ายามหนาวจะหน่อยมันอยู่มันบ่มีลมพัด ถ้าเฮาผ่าน่ะข้างมันดังเด้ครวบครวบนอนบ่หลับเด้ มันลมพัด อยู่นอนนั่นอยู่ในนี่ก็ดีไปนิดนึง ลมบ่พัด มันบ่ดัง แม่แม่ย่าก็มาเยี่ยม โอ้สงสัยเอาเป็ดเอานั้นมาให้ เอาเป็ดเอาไก่มาให้กิน
เออเคยเห็นชัวเขาชัวในกระชามัน
อืม พากันเฮ็ดกินเป็ดบ่เออแม่นลีเป็ดไก่
เออเด้
แม่ย่าเอามาให้
เด้
<laughs> ไว้เถิดเออดิปิดหลังมานี่เด้เราก็ตุ้ยขึ้นเลยเด้
นี่ได้ เออ
เราตุ้ยขึ้นเลยเด้
อืม
ไปกินเป็ดแม่ย่าแล้วบ่ได้สบาย <laughs> สุดท้ายก็ได้กินเป็ดแม่ย่าเฮ็ดบ่เจ้า อ้าวน้องพี่น้องเปิดภาพมาบาดนี้โอ้ตัวพี่น้องคอยคำลงแรงแล้วเนาะผู้ เตาน้องอาเบยเพิ่นยืนกระดูกกระเดอยู่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ เสียงเด้นี่ เป็นแนวใดอันนี้ อ่าโต ติดแต่บ่หรือยังอันนี้เนาะพี่น้องคือคือบี้ไห้มาอยู่มาเหยื่ออยู่พี่น้องเอ้ยผู้ จนบี้ไห้เลยเตาก็ได้ <laughs> โอ้ตัวพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อก่อนอื่นก็ขอกราบทักทายสำบายดีพี่น้องสำบายดี พบมาพอในกันช่วงแรงๆพี่น้องเนาะเออเข้าไปเยี่ยมไปยาม ทางครอบครัวน้องอาเบยเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะเอ้าประตูใส่รหัสบ่นี่ ปิดประตูรหัสแนวใดประตูนี่ฮะ โอ้โอ้ดีเด้เห็นรหัสแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เด้ โอ้ ใส่รหัสไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ รหัสปลากระป๋องเดือดไว้อีกแล้วนี่ ยันงัวเขามากินมะกงมะม่วงบ่ดูจังใด อ้าโตมยังนะ ยืนกลางย่างอยู่นะ โอ้สร้างเองบ่ <laughs> สบายดีเด้อ โอ้ยโดยโดยสบายดีปอตกวงกบพี่น้องบ้าน ยืนขึ้นสู่เวทีไปทีเรียบร้อยเนาะสบายดีเด้อทางแม่
โอ้ย
โอ้โตเห็ดกินย่างมื้อนี่
ไม่ได้กินข้าวหมดมื้อ
อืม เอ้าเป็นหยัง
กินจีรอช่องโตกิน
กินจิโร่สองโตเอาเลยได้จังอีมันกิโลสองโต
ป่นแจ้ว
ป่นแจ่ว
โดยไปหากุ
อ้าโตกิโลสองโตก็อิ่มเนาะ
กินจีรอ
โอ้สิได้ห้องงามแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านนี่ อืม ใส่วงกบประตูเลยเด้บ้านนี่ ก่อเองเราก็ได้ เด้ก็ซื้องามอยู่เด้ <laughs> ไม่ได้นิ่งเพียกบ่
นี่
เออนิ่งอยู่เนาะแต่ว่าเอาเพียกลงแล้ว เออ เออเราก็
ฉันมันไม่ได้ใช้เพื่อ
อืม นิ่งเพียกอยู่เทิงพุ่นพี่น้องเอ้ย <coughs>
มันย้วยไปนำอันเฮ็ดกระบอกตั้งกระบอกอันก็ได้
อืม
มันย้วยไปเลย ไปลุก
เขาเฮ็ดตัวนี้ก็บ่ได้ชื่อ
มันซื้อ
เตะปะอยู่
ไปตามระบบมันนี่แหละ
ตามเขาเฮ็ดนั่น
มันมันย่อยไปทางไหนย่อยไปทางเบื้องขวาบ่อ๋อมันย่อยไปทางพุ่นเนาะ
โดยเรื่องนิดนึงนะ
นั่นเด้ มันย่อยไปเพียก บ่ได้มีดิ่งบ่ได้มีหยังบ่ เครื่อง
ตั้งตั้งก็บ่ได้ดิ่งแต่ก็เบิ่งเช้านี่เด้นี่เวลาให้บ่เหลี่ยมตัวนอกนี่
อ๋อ ไปเริ่มตั้งเสานำเนาะ
บ่เหลี่ยมตัวนอกนี่ถือเสื้อมาบ่เหลี่ยมในบ่บ่ถือเสื้อ
โอ้ยแม่นแล้วซะ เหลี่ยมเสาบ่ได้แน่ โอ้ยแม่นแล้วแม่นแล้ว
มันเฮ็ดจังได
ช่วงแรกๆพุ่นแหละพี่น้องนะพิษตัวนั้นมันพิษไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นตามลายมันนี่แหละ
อ่าตามรายเอ้าจัดไปใครได้ออกได้ก็พอ
ได้
<laughs> ใครได้ออกได้บ่
ใครใครได้ออกบ่ได้
เออใครได้ออกบ่ได้หอยจิ๊บหายแน่นอนจะไปทุบงัดเอากันอีกแล้วนี่
ตรงนี้ก็พออยู่แล้ว
อ่า เอาไปตามแบบมาแหละพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดก็ได้
ใครได้ก็ออกบ่ได้
คือทางผู้ใหญ่ใจดีทางบาบัวเนาะ
โดย
ซื้ออุปกรณ์เสริมเข้ามาเฮ็ดอันห้องว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยบ่ละตั้งตั้งอัน บ่องเยี่ยมอยู่ทางนี้เบิ่ง ตัวนี้แห้งไปที่เรียบร้อยแล้ว บ้านมันซื้อมาแล้วบ่ประตูมันยังเนาะ มีแต่วงกบมันสิซื้อมานี่
ไปสร้างประเทศแล้ว
เออ เออไปสร้างประเทศเพราะว่าเครื่องมือเราบ่มี
อันนั้น คือ
เครื่องมือบ่มีมีแต่ก่อธรรมดาแก้ไขธรรมดา
สร้างประเทศเอง
ทางบ่บัวเพิ่นสิจ้างสร้างเฮ็ดเองเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมเอาเอาเอา <coughs> ห้องน้ำ
ฮ้อนเหรอตะแลง
ตอนใดก็ร้อนตอนแลงก็ร้อน ตอนเช้าก็ร้อนทางนี้ตอนแลงก็ร้อนทางนี้
ตาย ก็บอก บอกจนบ่ได้นั่งบ่ได้เช้าเฮ็ดหมดมือ
เออ บ่ร้อนบ่มีลมหั้นนะ
บ่
มันอันตรายได้นะ เฮ็ดเวียกเมื่อยๆนี่ระวังได้เป็นลมเลย
ตะเวนบ่ลงตรง
บ่มีต้นไม้ใหญ่บังทางนั้น คะแนนแต่มีผ้านี่ขังไว้ มีขาผ้านี่ขังไว้แฮ่งกระเต็กนะ
มันสิตายแล้วมันอับ
โอ้น่ะเช็ดอันน่ะออกไปอีกบ่น่ะกระเทิบอีกไปบ่เออทางบ่บัวเพิ่นสิเฮ็ดอีกเลยเนาะนี่ เอาเอาเอา นี่เด้จังไงเนาะ สิเกาะกระเทิบเฮ็ด เฮ็ดบ่อนจอดรถบ่
แม่น
บ่อนจอดรถไถ
มันเอาไว้ถือเอาไว้ข้างหั่นแหละไว้ตีนรถตีนราง
อ่า ไว้เครื่องไว้ของก็ได้ ได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ว่าสิเป็นไม้สังกะสีเอาไว้ห่มได้อ่า เนื้อที่ก็กว้างไปอีกแบบแล้วพี่น้องเนาะ เออ ยินดีนำครอบครัวเพิ่นพี่น้องเนาะได้บ่อนจอดรถอีก อ่ากระเทิบกระเทบ <coughs> ถือว่าโอเคพี่น้องเอ้ย ปูนเขียวสองสอบ ปูนแดงบ่นะเหลือสอบหนึ่งเนาะเอาไปเทยังตัวนี้
เด้ก็ถือ
อืมเอาไปเทนั่น
เฮ็ดดินเสา
เทติดเสา อันบ่ได้มีคานบ่ไปฮอดนะก่อขึ้นเลย
ลองเลย
โอ้ บ่มีคานพี่น้องเอ้ย
มาเตยช้างเห็ดนี่ให้ก็เต็กมันมีฮาตะปูช้ำ
ปกติมีคานนี่ได้ครึ่งหนึ่งนะฮะ
อืม
มันต้องมีคาน
นั่นคานหมดโอ้ยใช่
มันมีมีแต่เอาปูนใส่แล้วเขาก็เอาไม้ใส่เลยแหละเขาใส่แป้นเด้ทางถึง
อืม
บ่มี บ่มีตะปูเขาบ่
บ่มีคาน
มีบ่ยาก
ได้เติตะปูช้ำ
เพราะว่ามันเป็นเล็กก้อนเล็กไว้
บ่คอยยังว่าเติตะปูยังคะแนนกับตะปูฮะ
อืมอ่ะอย่ามันมันมันบ่นั่นดอกมันบ่รู้ง่ายดอกเผื่อมันสิรู้นี่บ่แม่น
ทานอยู่
ได้ดอก หากมาตรฐานแฮงก็ใช้คานแต่ว่า งบเราบ่หลายก็ใช้ส่ำนี้ อย่ามัน ได้อยู่ดอก <coughs> ถ้ามันรู้ก็ใส่หมวกกันน็อกแล้วนอนก็ได้มันตอบทับหัว
อืม
บุกหนักก็มุนแล้วเห็นคือประการบานหมู่ควางก็เฮือนชะลุนี่แหละ
ข้อมูลดอก เออนอนใส่หมวกกันน็อก
เอออันแบบมัน
อันนั้นกระบุญก็ว่ามันชะลุชาววงทำมันชะลุลายวงหันโอ้ยเจ็บมากบ่
ก่อนะแบบเขาเจ้าก่อเขาเจ้าบ่ได้
อืม
บ่ได้ใช้ตะปู
ใส่เหล็กนะ
เออก็บ่ใส่เหล็ก
ใช้เล็ก
แบบมันฝานี่แบบนี้แหละมันก็ลงเลยแหละอันนี้
อืม แม่นแล้ว
บ่ใส่เหล็ก
เอาใช้เล็กบ่เป็นหยังอันนี้ก็เล็กอันนี้ก็เล็ก อันคัน
เบิ่งทรงคือแข็งเนาะอันนี้เนาะบล็อกนี่
มันบ่แข็งนะ
ฮะบ่แข็งบ่
ผุผะผุผะอยู่อันนี้ก็ได้บล็อกนี่
จังว่าเขาเรียกเบิ่งสีมันซื่อๆดอก
จับก็ยัง
จักยังบุบแลบบุบ
รู้เลย
บ่
แลบอยู่
อืม เขาเรียกเบิ่งสีมันคือๆว่ะ
อยู่ได้สี่มันเลย
เออสีมันคือซื่อๆสีมันคือสิแหนนว่ะ
มันมีแนวตัดคือเขาเนาะ
อืม ประมาณนี้ก็ได้อยู่ เทพื้นเลยเนาะ แต่ดอกทรายหินยังหลายอยู่ดอก เทพื้นก็ได้อยู่ แล้วก็ทางนอกนี่ก็มัน เท
อืม
โอ้หินเบิ่งเด้อหิน หินกับทรายหรือส่ำนั้นเนาะก็แม่นเททางนั้นคือสิบ่ได้แหละเทได้แต่ทางนี้แหละ
เนื้อห้องเดียวนี่แหละ
อืม
ห้องยังไม่ได้เทเลย
อืม
จากแล้ว หาเบิ่งงบกันหมดแล้ว
ลองเบิ่ง แม่น น้องอาเบยไปไสมื้อนี้
ครับไปเลย
ไปก็แก้ว
อันนี้เจ้าก็ใส่เองเนาะ
โดย
ใส่เอง แต่ก็ดีเพราะว่ายามหนาวจะหน่อยมันอยู่มันบ่มีลมพัด ถ้าเฮาผ้าน่ะข้างมันดังเด้ครวบครวบนอนบ่หลับเด้ มันลมพัด อยู่นอนอยู่ในนี่ก็ดีไปนิดนึง ลมบ่พัด มันบ่ดัง สงัดเลย
โอ้ยฮ้อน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 เสีย
ก็ แต่ว่า แต่ว่ายามร้อนก็เอาเตียงออกไปนอนอยู่นอกพู้นห่มไม้พู้นบัดยามร้อนยามร้อนเดือนสามเดือนสี่ ยามหนาวก็เข้ามานอนอยู่ใน
โอ้แล้วแค่นี้
แล้วก็เอาทั้งพื้นมัน โอ้ ใส่ปูนอีกหน่อยนึง ใส่ใส่อีกหน่อย
แดดกับแรง อะไรกันเฮ็ดให้มันไกลไฟฟ้าเฮ็ดได้
หึ
อ๋อมันไกลไฟฟ้าเฮ็ดได้อยู่กลางคืนก็ได้ไฟเฮ็ดได้
อืมแม่นๆ ไฟก็มี
อันนี้มันแดดเนาะมันร้อนตายแล้ว
โอ้ปูนมันสีแดง
เออใช้ให้มันหมดอันนี้แล้วย่า
อืม มันก็ได้
มาแรงอีกจังเฮ็ด
อืม
ไฟมันเกอเกอในนี้
อืม
คือเจ้าเฮ็ดคืนนี้หั่นเด้ อยากว่ามันเย็นอากาศเย็นไง
อืม อืม
ปูนเลือดแล้ว ปูนบ่เลือดบ่เฮ็ด กลางเว้นก็บ่มื้อละ เมื่อยแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้ก็แล้วนะเรียกเขาเลย โอ้โห ตายแล้วนี่
เรือสัตว์เรืออะไร
นอนอยู่ เขาเอาเอาเข้าข้างในอยู่เลย
อืม
เอาไปที่ไปก่อนมัน
มันบ่ต่อแล้วบ่ได้มันบ่ถึงอีก
แม่น
ต้องต่อ บอกพอดีกระเทินบอกชัน โตชันโตยาวบอกก็ได้
เหลวลิ
ได้อยู่ได้อยู่ ฮ้อนแบบบ่มีลมอันตรายเด้ ลมตึงเลยเด้บางคนเนี่ย เฮ็ดเวียกขะมัง ก่อใส่ปากกระบอกมันเพราะว่าตัวนี้มันตัวจับ ลงลง
มันสลาย
กลางคืนไข้ กลางเว้นเฮ็ดเวียก
อืม
คืนนี้ก็จนโตจนห้องถึกไผนี่
อืม
ไอเมื่อคืนโอ้
เป็นไข้
ห้องไอ
มียาบ่ ซื้อแล้วบ่ยา
บ่มีหมดแต่โดน แต่บ่าวสัญญาเอาให้แต่
อืม
ยามบ่บ่ไปถ่ายอีกก็ให้มาถ่าย
หึหยังก็
เพราะว่าน้องใบเขาใครแน่บ่
แม่นไข้แน่ขึ้นแล้วเพิ่นอ่ามีความสุขขึ้นแล้วขั้นต้น
เออ เออ
อ่าตอนนี้กำลัง ถึก
บ่ได้บ่ได้เป็นคือเก่าก็ยังว่ามัน
แต่ว่าเว้าการเว้าจาก็เล็กๆน้อยๆก็ส่ำเก่าหั้นแหละเท่าแต่ว่าเราก็บ่ได้เป็นพิษเป็นภัยดอกหั้นนะ
เออ
แบบว่าบ่ได้ลักของไผบ่ได้เล็มของไผดอก
เออ
เราก็อยู่เป็นปกติคือเก่าหั้นแหละ
เออก็แล้วแต่แบบนั้นยันแต่มันไปหาเฮ็ดของหมู่หั่นแหละ
อ่า อืมเราก็บ่ได้ล่ามโซ่ล่ามหยังดอก อ่าเราก็ใช้ชีวิตเป็นปกติ
เออเฮาเห็นลามโชว์นี่นี่ยันมันไปเฮ็ดของเขาเจ้าแม่ก็ได้
อืม บ่จริงๆแล้วเราบ่เฮ็ดดอกอ่าแล้วคันเราอยากไป
เออ
ไปไปโลด
เออ
แต่ว่าเราบ่รู้
เราไปหาหน่อไม้บ่มื้อนั้นเราอุ้มหน่อไม้เขาเห็นว่าเราสิแกงหน่อไม้
อืม จะเบิ่งในไส
เบิ่งนำโทรศัพท์อาแก้ว
เออเบิ่งโทรศัพท์แม่แก้ว
ไปหาหน่อไม้
<laughs>
ไปหาหน่อไม้อันผัวหันว่าจะเฮ็ดอีช่าหน่อไม้
อืม
อ้าเราว่าข้อยอยากกิน
อืม
เจ้าบ่ได้อยากข้อยข้าวปุ้นก็ข้อยเบื่อแล้ว
อืม
อีช่างมันเว้าทุกอปิแหละคือมันเป็นเว้าหั่นนะ
เออเดี๋ยวจั่งใดสิเปิดให้เบิ่งข้อยก็ยังบ่ได้เบิ่งแต่โดนแหละแล้วมาเบิ่งนำกัน
ข้อยอยู่
<laughs> เบิ่งอาอาการน้องใบสาวใบเพิ่นพี่น้องเป็นจั่งใด
คะแลมว่ามันดีมันเช้าก็แล้วแต่นั้น
อืม
เฮาก็เป็นห่วงอยู่แล้วเฮาบ่มีแนวปัวลูกเอ้ย
แม่แม่ย่าเลาก็ดีใจนำแล้วคุมื้อนี้เลาก็เอาเป็ดเอาไก่ไปให้กินแล้วบัด
ห่าน ห่าน
แต่กี้ก็ร้ายเลาคือกันหั้นแหละ
เออไล่ให้เรานี่
เออแล้วนี้
เห็น
ก็
มันค่อยก็เห็น
ตอน เลาก็ได้ดีขึ้นมาก็ อ่าเลาก็ดีใจนำบัดนี้หั้นนะ
เนาะ
<coughs>
ใครแน่ ยามัน คะแลมเขาเป็นเฮือนเป็นชานนะลูกเอ้ยคอยบ่ได้หายได้
อืม อืม
ดีเด้อคอยบ่ได้หายแล้วแต่ คือเรามักผัวเราคือเฮามักผัวเฮาคิดแบบนั้น
อืม แม่ก็ว่าใหม่ดู
เราว่าทุกข์ก็ยากลันถึกกันก็ลูกผัวลูกเขาว่าไว้สิ
อืม แม่นแม่นแม่น
หันเฮือนเจ็ดชั้นก็บ่ถึกกันก็บ่อยากอยู่นะ
อืม
เราว่าว่านั่น
นั่นบ่
เออก็ว่าเจ้าก็บ่จักเนาะ
อืม
บาง
อันนี้แม่ย่าเพิ่นมาอันนี้แม่ย่าเพิ่นมาเยี่ยมหั้นนะ
อ่า
เด้
อ่า จากก็มันเว้าไปหยาเมื่อกี้
อืม
มันเว้าอีหลีคนบ้าเนาะ
ฮะ
นั่นเลยคือหมูนี่เด้
ไปหาป่าเขาก่อน
นั่นเลย
อืม
บ่นะนี่ป่าเขาก็เป็นแบบนี้คือกันนะ
<coughs>
แล้วจังหน่อยมันสิผิดใจเฮานี่นะ
อืม
เข้าใจบ่ไอ้น้อย
อืม เข้าใจว่าไอ้น้อยแล้ววะ
<laughs> ยังน้อยใช่อันนั้น
อืม
โอ้ยมีมีบ่น้อยอีกได้ในหั่น
เออมีบ่น้อยแล้ว
<laughs> มีช่องบ่น้อยอีกว่าโอ้นายหลายน้อยแท้นี่
จังหน่อยมันสิผิดใจค่อยแล้ววะ
ชื่อบ่น้อยบ้านนาบ่จักกันนี่
อะไรว่าบ่าวน้อยอื่นๆอีกเนาะ
ช่องบ่น้อยบ้านนา
เออ
อืม
สบายสบาย ไปไปบ่ฮอด บ่ฮอดสาวนาทีมา
อืม
สัญญาไว้
อืม
เรียนอย่าตามหลัง
<coughs>
อืม
สามนาทีผู้อีกสามนาที
จะไปช่างอีกจะไปหา อันใดคันจองได้
เรื่องการจอง
ฮะ ตัวไปได้
ไปละ
อืม
จะพากันครัวหยังกินเนี่ยนะ
อืม จักเคยเห็นคู่หมู
<coughs> อืม แม่แม่ย่าก็มาเยี่ยม
อืม
โอ้สงสัยเอาเป็ดเอาอันนั้นมาให้ เอาเป็ดเอาไก่มาให้กิน
เออเคยเห็นชัวเขาชัวในกระชามันน่ะ
<laughs> อืม เสียงมา
เราก็เป็นแบบนี้คือกันนะนี่แบบนี้คือกันนะ
อืม พากันเฮ็ดกินเป็ดบ่เออแม่นลีเป็ดไก่
อืม เออเด้
แม่ย่าเอามาให้ <laughs> ไม่ใช่ว่าไอ้เทิดเออเดี๋ยวปิดหลังมานี่เด้เราก็ตุ้ยขึ้นเลยเด้
เด้ผัวอยู่เฮ็ด เออ นี่ได้ เออ
เราตุ้ยขึ้นเลยได้
อืม อืม
อืมเดี๋ยวบ่ได้
เราตุ้ยขึ้นแล้ว ตะกี้เราจ่อยแห้งเลยเทิด
อืม โอ้ก็แนวนั้นเนาะมันก็จ้อยแล้ว
อืม
เราเฮ็ดก็คือบ้านคือเมือง
พากันครัวเป็ด
อืม
ได้กินเป็ดแม่ย่าแล้วบ่ได้สบาย <laughs> สุดท้ายก็ได้กินเป็ดแม่ย่า <laughs> เฮ็ดบ่เจ้า
บ่ได้กินมันสิเตะปากมันว่า
<laughs>
น่ะ มื้อนั้นเนาะมันนึ่งข้าวบ่สุก
อา
เราว่าว่ามื้อเจ้าเชื่อมาข้าวชุกโลดคือนึ่งข้าวบ่สุกหั่นในวัดเราว่า
มาเข้าสุก
อ้าวไปแม่เราว่าไปเอาช่วยแล้วแม่
อืม
เฮามื้อเจ้ากินได้ข้าวชานเราว่า
อืม
เขาว่าเป็นในซังให้เจ้าบ่นึ่งข้าว
อืม
ว่าแม่นข้อยมานึ่งคือนึ่งข้าวบ่สุกเขาว่ามันมีพื้นบ่บ่
อืม <chuckles>
บ่มีพื้นแล้วว่า
อืมหน่วยฟืน
มันค่อยหัวสิตายแล้วเราว่า
คันครัวเป็ด
อืม คะแนนเราอยู่ดีมีแหงนะเขาบ่ได้อุกนักแล้วแต่นะ
อืม
คะแนนเขาถูกกัน สิเฮ็ดแนวใดก็ย่ามัน อันนั้นก็จะเขาว่าว่าเจ้าบ่ได้คิดว่าโอ้ ผู้คิดเฮาสิเอาอีช่าง
อืม
เฮาบ่มี
อืม ก็นี่แหละพี่น้องเนาะก็
อืม
<laughs> เห็นทางชีวิตเพิ่น
เออแฮงดีแล้วเรามีความสุข
อ่ามีความสุขก็ดีใจนำครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แม่ก็บ่ได้ให้ดอก
อืม
อันนั้นนิมนต์ไว้แม่อย่าไปกวนเราโอ้ยเขาสิไปช่างบ่ลูกเอ้ยว่าเขาไปจักเขาอยู่ชัด
อืม
จักอยู่กะเลย
สิไปกวน
เขาบ่ไปเขาว่าแม่นแต่เขาถูกต้องกันแล้วก็ย่า
แม่น อืม
ให้แม่ย่าเราเบิ่งหั้นแหละ
อืม
เฮาบ่ได้เบิ่ง อันนี้เรามาเยี่ยมก็เฮาก็เว้านำเราเว้ามาเยี่ยมแล้วก็ย่าแม่เอ้ยอย่าไปหาเขาได้เออบ่ไปดอก แม่บ่ไป
เราก็อ้วนขึ้นเบิดสองคน เหลือจักก้อนนี่ เหลืออยู่ได้บ่ก้อนหนึ่งสองก้อนนี่
อืม
นี่เนาะ
มา
อ่ะโอเคน้องพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ถือว่าเฮือนน้องอาเบยเพิ่นก็มีอ่าโปรโมชั่นเข้ามาเนาะพี่น้องทางบ่าวบัวพี่น้องผู้ใหญ่ทางบ่าวบัวเพิ่นก็กระเทิบออกมาเนาะสรุปแล้วก็ เอ่อต่อเติมการต่อเติมเข้ามาเฮ็ดห้องนอนแน่พี่น้องเนาะ เฮ็ดห้องนอนอีกห้องนอนหนึงก็ดีไปอย่างหนึงพี่น้องเพราะว่านอนยามหนาว มันจะลมพัดผ่าบุมบัมบุมบัมเนาะพี่น้องขี้ฟอกขี้ฝุ่นมันก็จะลายพี่น้องมันก็ดีไปอย่างหนึงเนาะอ่าขอบคุญขอบคุณพี่น้องทางผู้ใหญ่ใจดีทางบ่าวบัวเนาะเออก็กระเทิบออกมาเฮ็ดใส่รถไถพร้อมพี่น้องโอ้ดีดีดีพี่น้องเนาะเออไปซะพี่น้องพบพ้อกัน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี